และเราแนวหลังเนี่ยตอนนี้มันรบกันสามแนวแนวที่หนึ่งเนี่ยคือการปะทะกันของกองกำลังฝ่าย ทั้งสองฝ่ายทั้งทหารไทยทหารกัมพูชา แนวรบที่สองคือการเจรจาทางการทูต นะครับ ของเราก็ตื่นแล้วกระทรวงการต่างประเทศเราก็ตื่นแล้วแต่ยังช้าอยู่ยังอืดอาดอยู่นะครับเพราะต้องรอถามคนโน้นถามคนนี้ แนวรบที่สามเนี่ยคือโซเชียลและสงคราม ไอ โอ เหมือนกับที่ผมออกมาพูดอยู่เนี่ย เราเป็นส่วนหนึ่งของสงคราม ไอ โอ ที่จะประจานให้ชาวโลก รู้ว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อน เป็นฝ่ายมาหาเรื่องก่อนเราเป็นเพียงป้องกันตัวและเรานี่โอ้โหมารยาท ดีมาก นะครับมารยาทดีมากป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุเขาใช้ปืนใหญ่มาเราก็ใช้ปืนใหญ่ตอบโต้นะครับเขาใช้จรวดหลายลำกล้องมาเราก็ต่อสู้ไปด้วยปืนใหญ่นะครับทหารก็ปะทะกัน เราเลยเกิดการสูญเสีย เราจะเหนือเขาหน่อยก็ตอนเครื่องบินรบ นะครับเครื่องบินรบนะครับ ถ้าหลังการเจรจาเที่ยวนี้นะถ้าเจรจาไปแล้วนะผมเชื่อว่าไอ้ เขมรเนี่ยมันต้องซื้อเครื่องบินรบแน่ มันต้องกระเสือกกระสนซื้อเครื่องบินรบแน่ อันนั้นจะเป็นการรบกันบนน่านฟ้า จะเป็นการรบกันบนน่านฟ้านะครับ ตอนนี้ทหารไม่ต้องไปฟังยังไม่ต้องฟังใครครับลบไปก่อน ยึดพื้นที่ปักธงชาติไทยเขาไว้ เจรจาก็บอกแค่ไหนแค่นั้นมึงอย่ามาเสือก นะ แค่ไหนแค่นั้น นะครับ แล้วไม่ต้องเสือกขึ้นมาเที่ยวแล้วปราสาทตาควายตาเมือนทมอะไรเนี่ยไอสัตว์มึงดูทั้ง ทางเน็ตเอาก็แล้วกัน นะ เออถ้าพูดถึงทางเน็ต พูดถึงทางเน็ตนะ เฮ้ย ไอบริษัทโทรศัพท์ สามเครือข่ายเนี่ยคุณยังปล่อยสัญญาณเน็ตไปให้เขมรอีกเหรอ เขารบกันขนาดนี้ไอ้เหี้ยแม่งยังงกอีก ไม่เข้าท่าเลยกสทช.จัดการหน่อยเถอะ นะครับ ผมตอนไปช่วยร่วมประชุมกับพวกท่านเนี่ยในที่ประชุมใหญ่เนี่ยผมก็พูดนะครับว่า ให้เห็นแก่ประเทศชาติหน่อยเถอะ นะครับเมื่อก่อนสมัยนั้นยังไม่มีการรบกันมันเป็นเพียงแต่ปล่อยสัญญาณเน็ตไปให้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ แก๊งหลอกลวงอะไรต่างๆไปตั้งเสาไอ้พวกนี้งกเงินไง คนไทยไม่มีอยู่แถบนั้นแล้วครับตั้งเสาแล้วเอาสัญญาณไปให้เขาใช้ แต่ตอนนี้สัญญาณที่ท่านปล่อยไปเนี่ย เขมรที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย มันก็มีบางคนที่เป็นทหารและปลอมตัวมาเป็น แรงงานต่างด้าว แทรกซึมอยู่ในประเทศไทยมันก็ไปชี้พิกัดสิ ชี้พิกัดว่าปืนใหญ่อยู่ตรงไหนที่ตั้งเราอยู่ตรงไหนนะครับจุดไหน เขมรเนี่ย ท่านสังเกตไหมครับ เขาไม่ใช่ไม่เก่งเรื่องการรบนะเขาก็เก่ง เขารู้ครับว่าจะยิงไปโดนที่ตั้งทหาร แต่มันไม่ทำมันต้องการยิงเข้าใส่ โรงพยาบาลใส่โรงเรียนใส่บ้านชาวบ้าน เพื่อให้ประชาชนคนไทยเดือดร้อนจะได้โวยวายด่ารัฐบาลไง ว่าเนี่ยเพราะมึงเชียวกูถึงเดือดร้อนแต่คนไทยแม่งอดทน ไม่ตกหลุมพรางมึงหรอก นะครับ ตายก็อดทนนะเว้ยคนไทยอ่ะ นะ ทรัมป์เขาก็การเมืองครับ เขาต้องการเป็นเจ้าโลก นะครับ ต้องการเป็นเจ้าโลกต้องการเป็นสุภาพบุรุษที่เคลียร์ ภัยสงครามนะครับไม่เห็น สหรัฐไปเคลียร์กับ รัสเซียกับยูเครนเลย นะครับยังเคลียร์ไม่ได้นะครับ แต่เราก็ต้องยอมรับเราเป็นประเทศเล็กๆและเราก็ต้องคบค้าสมาคมกับสหรัฐถ้าการเจรจาจริงๆแล้วเนี่ยระหว่างเขมรกับไทยเนี่ยผมว่าสหรัฐแน่เลือกไทยนะ นะครับเพราะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาเนี่ย จะเป็นร้อยปีแล้วนะกับสหรัฐเนี่ยนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาจะเป็นร้อยปีแล้วนะครับ แล้วมันก็ต้องฟัง เวลาสหรัฐพูดถ้าไม่ฟังเลยก็ไม่ได้แล้วครับถ้าไม่งั้นเดี๋ยวแม่นไปให้จรวดมิสไซล์เขมรก็เดือดร้อนเราอีกนะครับ หรือว่าไอ้ไอ้จรวด ระยะไกลเนี่ย ถ้าเขมรแม่งคุยไม่รู้เรื่องนะสหรัฐก็ส่งมอบอาวุธให้เราเนี่ยนะครับเราก็ตั้งเป้าไปเลยโน่นบ้านฮุนเซนเลยนะครับไม่ต้องเอาเครื่องบินไป คือ ผมว่าจริงๆนะ ถ้าไอ้เหี้ยฮุนเซนไม่ตายเนี่ยมันไม่จบหรอกครับ นี่มันแก่ขนาดนี้นะ ใส่รองเท้าแตะนะมันยังนั่งบัญชาการรบและทหารเขมรชายแดนเนี่ยเขาไม่ชอบฮุนเซนหรอกครับ เหมือนกับผมเป็นแม่ทัพรบอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็โทรศัพท์มาแล้วเฮ้ยมึงยิงยิงเข้าไปมึงบุกเข้าไปนะครับไอสัตว์ตัวมันแดกวายอยู่ที่บ้านนะ ถ้าฮุนเซนคุณว่าคุณเป็นนักรบจริงรบมาครึ่งชีวิตจริงมึงใส่ชุดเครื่องแบบสิออกไปบัญชาการแนวหน้าโน่นต้องไปเสี่ยงกระสุนปืนใหญ่ไปเสี่ยงลูกระเบิดไอ้อย่างนั้นผมจะชื่นชมคุณว่าเฮ้ยแจ๋วเว้ยท่านฮุนเซนนี่นักรบเว้ย ไอ้เหี้ยนี่เห่าอยู่ที่บ้าน พูดอยู่ที่บ้าน นะครับและโทรศัพท์ไปหาแม่ทัพคนโน้นแม่ทัพคนนี้ จนแม่ทัพ ยศระดับพลตรี ต้องเสียชีวิตในสนามรบคนหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้ว่าคุณเซนมึงจะเอาเงินที่ได้ไปจากบ่อน ให้แม่ทัพคนนี้กับครอบครัวเขาสัก สิบล้านบาทหรือเปล่าก็ไม่รู้มันแม่นไม่ให้หรอกครับ และตั้งแม่ทัพคนใหม่มา ชื่อพลจัตวาอะไรก็ไม่รู้ แม่ผมก็ไม่อยากดูนะครับอายุแปดสิบเก้า ไอชิบหาย ถ้าอย่างนี้กูก็จะแพ้มึงสิมึงเอามัมมี่มา เนี่ยเขมรมันเวนอย่างเงี้ย คือผมดูภาพท่านแล้วนะหนึ่งท่านอายุแปดสิบเก้ากูดูไอ้เหี้ยนี่มันศพฉีดยานี่ว่า มึงเอาศพฉีดยามาบัญชาการรบ เราไม่ได้ไปดูถูกนะครับแต่ว่ากูคิดว่ากูหล่อกว่ามึงก็แล้วกัน ทำไมเขาตั้งคนนี้มาไหม หนึ่งตั้งมาในนาม ตั้งมาในนามอาจจะพูดไม่ได้ แล้วด้วยซ้ำไปนะครับแต่คนสั่งการให้ยิงจริงๆเนี่ยมันฮุนเซนไง นะครับสั่งตรงไปที่ผบพลผบพันผบร้อยได้เลย ทุกคนในเขมรแม่งกลัวฮุนเซนทั้งนั้นครับ และตั้งแกมาได้แกอายุแปดสิบเก้าแล้วเวรแท้ๆเลย โอ้ยจริงๆเลยคนอายุแปดสิบเก้าแล้วผมอายุเจ็ดสิบเนี่ยแม่เมื่อเช้ารีบลุกมาหน่อยยังปวดหลังยอกหลังเลยนะ และแปดสิบเก้านี่ แต่ผมดูแล้ว จริงๆครั้งแรกมองเห็นภาพแล้วเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ศพฉีดยาหรือเปล่าวะ โอ้โห หรือไม่มีตัวคนแล้วก็ไม่รู้แต่อย่าไปประมาทนะครับอย่าไปประมาทเขาอาจจะเป็นทหารเขมรแดงเก่า และเชี่ยวชาญการรบชำนาญในพื้นที่สมรภูมิตรงนี้ก็ได้นะครับมา ไอ้สายลับนี่ต้องจัดการนะครับ ถ้าเกิดสายลับตำรวจต้องไปช่วยทหารหน่อยนะครับ สงสัยใครเป็นสายลับปุ๊บเนี่ยเข้าไปควบคุมตัวก่อนนะครับเข้าไปควบคุมตัวและใช้เครื่องมือเราเนี่ยเครื่องมือของตำรวจที่มีตำรวจปสมีเครื่องมืออยู่แล้วเอาเครื่องเซราไบต์ไปอยู่แนวชายแดนเลยครับเอาเซราไบต์ดูดข้อมูลนะครับมันอาจจะส่งและลบส่งและลบมันจะได้ดูดข้อมูลมาและให้ทหารนะครับและให้ฝ่ายทหารถ้ารู้ว่าเป็นสายลับจริงๆก็เงียบๆไว้ส่งไปเฝ้ารากมะม่วงเลย ไม่ต้องดำเนินคดีแล้วครับ ส่งเฝ้ารากมะม่วงเลยถ้าไม่มีสถานที่ก็ส่งมาให้พี่เรวัชที่กาญบุรีก็ได้ เพราะว่าถ้าขึ้นศาลเนี่ย โทษเขาคือประหารชีวิตนะครับในภาวะสงครามและประกาศกฎอัยการศึกอย่างเงี้ยแล้วมาเป็น spy สายลับไปชี้เป้าให้กับฝ่ายศัตรูของเราเนี่ยโทษประหารชีวิตเราก็ one stop service ไปเลย ไอ้จรวดมันที่ผมไปเปรียบเทียบบั้งไฟพญานาคเนี่ย ผมว่าบั้งไฟพญานาคประเทศไทยเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่านะ เพราะเวลาจะจะพ่นไปเนี่ยฟืดไปเนี่ยนะครับ เขารู้ว่าจะให้ไปตกกลางทุ่งนา นะครับ เขารู้ว่าจะต้องไปตกกลางทุ่งนาไม่ตกเข้าบ้านเรือนประชาชนนี่ประสิทธิภาพไอ้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาของเขมรเนี่ย แม่นพอๆกับบั้งไฟพญานาคอะใส่ดินปืนเข้าไปแล้วจุดฟู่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 มา แย่จริงๆเลย นะครับ ตอนนี้เรา โดยพื้นฐานของประชาชนสองประเทศเนี่ยเขาไม่โกรธกันนะ คนไทยกับคนเขมรนี่เขาไม่โกรธกันนะเขาดีกันนะครับ เขาดีกันนะครับแต่มันมาเกิดจากผู้นำของทั้งสองประเทศเนี่ย นะครับไม่ถูกกันนะครับไม่ถูกกันและเอามาทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ท่านสังเกตไหมครับ เขมรเปิดแนวรบทั้งหมดเลย แต่ไม่กล้าตรงปอยเปต เพราะตรงนั้นหัวใจฮุนเซนอยู่ตรงนั้น รายได้ กะว่าเดี๋ยวถ้าคุยกันรู้เรื่องเปิดด่านปกติบ่อนเปิดได้ปกติรายได้จากบ่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าฮุนเซนโดยตรงแก๊งสแกมเมอร์แก๊งแก๊งหลอกลวงอะไรต่างๆอยู่ที่ปอยเปตนะครับ ทหารไทยก็เตรียมเขาไว้ครับตั้งปืนใหญ่เลยครับ ถ้าเขมรตรงจุดนั้นนะ คือเราเนี่ยแม่นสุภาพบุรุษถ้าเขาไม่ยิงมาไม่ยิงกลับครับ ถ้าเขายิงมานะ ปล่อยกระสุนไปสักห้าสิบนัดเนี่ยให้เข้าบ่อนแห่งละนัดแห่งละนัดแห่งละนัดก่อนเลยแล้วบอกว่ากูก็ยิงพลาดแบบมึงยิงไอ้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาเนี่ยแต่ละบ่อนเนี่ยสมมติว่ามันมีตึกสามสิบชั้นเนี่ยถ้าปึ้มเข้าไปชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับ โครงสร้างมันจะเสีย มันจะต้องทำการปรับปรุงเป็นปี มึงก็ขาดรายได้เฉพาะบ่อนนั้นเป็นปีนะครับบ่อน ตรงไหนก็ แต่แม่นบ่อนนักการเมืองเราก็อยู่แถวนั้นเยอะนะ คงไม่กล้ายิงแล้วมั้งนะครับ ไม่รู้ลบกันต้องหลากหลายยุทธวิธีอ่ะเพื่อให้บรรลุจุดหมายหลากหลายยุทธวิธีอ่ะต้องเอามึงให้มึงง่อยเปี้ยเสียขาเดี๋ยวแล้วยกธงขาวก็แล้วกัน ไม่นั้นมันคุยไม่รู้เรื่อง เชิญเชิญ ขอบคุณครับแต่ เสื้อรุ่นใหม่ฮะอันนี้เสื้อรุ่นใหม่เพิ่งมาวันนี้ ครับขอบคุณมากครับ ความสำคัญของเขมรเนี่ยนะครับ สำหรับผมมองแล้วเนี่ย ความสำคัญอยู่ที่ฮุนเซนคนเดียวครับถ้าฮุนเซนไม่จบนี่มันไม่จบแล้วครับ นะครับ บ้านเราเนี่ย มันไม่ใช่จบที่อดีตนายกทักษิณคนเดียวนะทหารยังไม่ยอมนะครับทหารยังไม่ยอมนะครับทหารยังไม่ยอมนะครับแต่เขมรเนี่ยมัน one stop service ที่ฮุนเซนคนเดียวฮุนเซนไปซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวาแม่นชี้ช้างบอกว่านกคนเขมรยังต้องบอกว่านกเลย นะครับมันแบบนั้นฮะมันแบบนั้น แล้วก็เตียบันนะเขากำลังชุลมุนกันอย่างเงี้ย แทนที่จะเข้ายึดอำนาจฮุนเซนก็เสือกไม่ทำนะครับ นะครับ ตอนนี้ฮุนเซนเนี่ยมันฉลาดครับเป็นคนแก่ที่มันฉลาดนะไม่ใช่มันโง่นะ มันรู้ว่า จันทบุรีตราดเนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของเตียบัน มันสั่งทหารมาเลยครับว่าให้บุก เตียบันแม่งก็โวยวายสิว่าอ้าวพื้นที่กูมึงทำไมมาเสือกมึงจะให้กูแย่ด้วยถ้าให้ทหารกูตุยไปเยอะๆด้วยเหรอ นะครับ ไอ้ทหารที่ไปบุกไม่ใช่ทหารเรือที่เป็นน้องเตียบันหลานเตียบันเป็นผู้จัดการทหารเรือนะครับจะเอาทหารฮุนเซนเนี่ยมาบุกเขตจันทบุรีตราดไอ้เตียบันเขาโวยวายสิ เฮ้ย